ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราอยู่ที่คอนโดที่แบบทำเลดีงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Life at Ratchada Huay Kwang ค่ะ ตรงนี้ทำเลดียังไงนะ ต้องบอกว่าโครงการนี้นะ คืออยู่ติด MRT Huay Kwang เลยเดินออกไปข้างหน้าโครงการนะคะ ก็เจอสถานี MRT เลยอยู่ตรงสี่แยก Huay Kwang เลยคือทำเลดีงามมากๆที่สำคัญ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้นฐานเงินเดือน 28,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว คือเลิศสุดๆเลย ห้องนี้ขนาด 32 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นยังไงเราไปเริ่มดูกันตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ ประตูทางเข้าของเรานะคะจะเป็น digital door lock นะ ตัวนี้คือฟังก์ชันการใช้งานเยอะมากๆเลย ใช้งานทั้งระบบลายนิ้วมือ คีย์การ์ด รหัสผ่านกุญแจ หรือว่าเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ คือปลอดภัยสุดๆเลย ล็อกได้ถึง 5 ชั้นเลยนะทุกคน นี่อันนี้จะล็อก 5 ชั้นเลยปลอดภัยมากนะคะ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความปลอดภัยเลยถ้าใช้ตัวนี้นะ เข้ามามุมแรกนะคะ เราก็จะเจอกับชั้นวางทีวี built-in คือห้องนี้ built-in มันเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็คือกางออกมาเป็นโต๊ะได้อีก1ตัวนะคะทุกคน ก็คือแบบว่าฟังก์ชันการใช้งานนะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองแบบมีของเยอะๆ ต้องการห้องที่แบบว่าไม่กว้างมาก แต่ว่ามีที่เก็บของเยอะนะ แนะนำตรงนี้เลยนี่ มีตู้ built-in ให้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีตรงนี้เราจะตั้งเอาก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบเจาะติดเอาก็ได้นะคะ โซฟาห้องนี้ก็คือใหญ่มากๆ นั่งได้แบบว่า 3-4 คนเลยก็ได้นะคะ เป็นโซฟาอย่างดีเฟอร์นิเจอร์ห้องนี้นะต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญตัวพื้นของเขาก็เป็นกระเบื้องยาง SPC อย่างดีค่ะ กันน้ำกันไฟกันปลวกได้ด้วยนะ มองมามุมนี้นะคะ ก็จะมี built-in ชั้นวางของให้ด้วยทุกคน ก็คือวางตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นที่วางของอีกนะคะ ต้องบอกว่าห้องเนี้ย built-in เยอะมากจริงๆ นี่อันนี้โซนห้องนั่งเล่นก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในโซนห้องนอนกันนะคะ นี่เข้ามาในห้องนอนของเราโซนแรกก็จะเจอเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าไฟเขาคือสว่างมากแต่งหน้าได้จริงนะทุกคน มีปลั๊กไฟให้ไว้สำหรับเป่าผม หรือว่าใครจะม้วนผมตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะมีลิ้นชักให้ด้วย ไว้เก็บของนะ ก็คือเป็น built-in เซตเดียวกับข้างนอกเลย อย่างดีเลยนี่ เตียงก็คือสวยมากทุกคน อันนี้จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ มาพร้อมฟูกเลยค่ะ ใต้เตียงเขาก็จะมีไฟสีส้มเนาะ เป็น detail แบบน่ารักน่ารักให้นะคะ แล้วก็ใต้เตียงก็คือจะมีพวกลิ้นชักเก็บของให้นะ built-in น่ะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็มี นี่ คือห้องนี้คือบิวเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็หัวเตียงก็คือตกแต่งด้วยแบบหนังอย่างดีเลยนะคะ นี่แล้วก็มีไฟดาวไลท์ส่องหัวเตียงให้ หรือว่าใครจะปรับองศามาส่องตรงที่นอนก็ได้ เวลานอนจะได้รู้สึกแบบอบอุ่นมากขึ้นเนาะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาจะไม่มีม่านเนาะ แต่ว่าเขาจะเป็นประตูกระจกมาปิดให้แทนค่ะ นี่ก็คือเป็นแบบ3บานเนาะ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้หมดเลยนะคะ พอเปิดออกมาก็จะเห็นวิวห้องนี้ต้องบอกว่าวิวดีมากๆเลยนะ มันเป็นวิวสวนนะคะ สวนส่วนตัวนะ ก็คือตรงนี้มันจะไม่มีคนเดินเนาะ เป็นวิวสวน แล้วถ้ามองไกลออกไปก็จะเป็นบ้านคนอะไรอย่างนี้เนาะ เห็นวิว Ratchada เต็มที่เลยค่ะ มาที่มุมปลายเตียงของเรานะคะ นี่ปลายเตียงก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ ตู้นี้คือต้องบอกว่ามันมีไฟให้ด้วยนะคะ คือแบบว่าหรูมากๆเลยทุกคน แล้วก็มีช่องอันนี้จะเป็นช่องเก็บรองเท้าเนาะ หรือว่าใครจะประยุกต์มาทำเป็นช่องใส่เสื้อผ้าก็ได้นะคะ นี่คือแบบตู้เสื้อผ้าใหญ่มากทุกคน มันเป็น2ฝั่งเลยนะ ใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะ นี่คืออยู่2คนน่ะ ต้องบอกว่าที่เหลือๆเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ครัวที่นี่ก็คือพิเศษไม่แพ้กับที่อื่นเลยนะ เพราะว่า เขาเป็นครัวแบบแยกสัดส่วนชัดเจนมากๆ มีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนให้ใครที่ชอบทำอาหารที่แบบมีกลิ่นฉุนผัดกะเพราอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวปัญหากลิ่นเข้ามาในห้องเลยนะคะ นี่ในห้องนี้นอกจากมันจะแยกสัดส่วนแล้วนะเขามีเตาไฟฟ้าแถมมาให้แล้วก็มีเครื่องดูดควันให้ด้วย คือทำอาหารถ้าสมมติว่าอยากเปิดเครื่องดูดควันก็เปิดได้หรือว่าจะให้กลิ่นระบายออกไปทางระเบียงเลยก็ได้นะคะ ตู้อันนี้ก็คือแบบว่าอย่างดีเลยนะ มีช่องวางไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี built-in ข้างล่างอีกเต็มไปหมดเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องไว้วางตู้เย็นนะคะ นี่ไปดูระเบียงกันดีกว่าค่ะ ระเบียงก็คือกว้างมากนะทุกคน นี่ มีที่เพียงพอสำหรับให้ตั้งเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีท่อน้ำให้ถึง2จุดเลย มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยแล้ว ตัวห้องก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวยังไงเราไปดูโซนห้องน้ำกันนะคะ มาดูห้องน้ำของเรากันค่ะ ห้องน้ำต้องบอกว่าแบ่งโซนเปียกและโซนแห้งได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในโซนเปียกก็คือจะมีประตูกระจกแบ่งกั้นโซนให้อีกทีนึง ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นออกมาเลยนะคะ ในโซนเปียกจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เนาะ แล้วก็พวกสายฝักบัวอะไรพวกนี้ก็คือจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ส่วนในโซนแห้งของเราก็คือมีชั้นวางของเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่คือชั้นวางของเยอะมาก แล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ คือกระจกเขาอะแบบสวยแล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็มีไฟสีส้มด้านข้างนะ เป็น detail ทำให้ห้องอะดูหรูมากเลยนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างทุกคนหลังจากดูมาครบแล้วชอบกันไหมคะ เดี๋ยวแป้งจะสรุปรายละเอียดของตัวห้องให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างห้องสวยไหมคะ ห้องนี้ต้องบอกว่าหรูสมเป็นโครงการไลฟ์โครงการหรูย่าน Ratchada เลยนะ โครงการนี้ต้องบอกว่าส่วนกลางคือเลิศจัดเต็มมากๆ มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำซาวน่า co-working space แล้วก็สวนหย่อมให้เดินเล่นด้วยนะคะ และที่สำคัญคือความปลอดภัยเขาว่าดีเยี่ยมมีคีย์การ์ดล็อกทางเข้าออกให้ด้วยนะคะ แล้วโครงการนี้คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบหายากสุดๆเลยนะคะ ก็คือมันสามารถเดินไป MRT Huay Kwang ได้เลยค่ะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้นคือผ่อนเบามาก คนที่มีฐานเงินเดือน 28,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะคะ ยังไงใครที่สนใจนะ ห้องทำเลทองย่าน Ratchada นะ รีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แป้งพาชมห้องเท่านี้ก่อน ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย